มาดูการนำเสนอเรื่องแก๊สชีวภาพนะครับ ความหมายของแก๊สชีวภาพนะครับ แก๊สชีวภาพ ภาษาอังกฤษ ไบโอแก๊ส หรือ Digester Gas นะครับ คือแก๊สที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติจากการหมักย่อยสลายของสารอินทรีย์ ภายใต้สภาวะที่ปราศจากออกซิเจนนะครับ หรือ Anaerobic Digestion นะครับ โดยทั่วไปจะหมายถึงแก๊สมีเทนที่เกิดจากการหมักของสารอินทรีย์นะครับ องค์ประกอบนะครับ มีแก๊สมีเทนประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือเป็นแก๊สชนิดอื่นนะครับ เช่น ไฮโดรเจน ออกซิเจน ไฮโดรเจนซัลไฟด์ ไนโตรเจน และไอน้ำนะครับ ระบบแก๊สชีวภาพนะครับ หนึ่ง ระบบแก๊สชีวภาพจากอุตสาหกรรมทางการเกษตรนะครับ สอง ระบบแก๊สชีวภาพจากขยะมูลฝอย สาม ระบบแก๊สชีวภาพจากฟาร์มเลี้ยงสัตว์นะครับ ระบบแก๊สชีวภาพจากอุตสาหกรรมทางการเกษตร ปัจจุบันประเทศไทยมีโรงงานอุตสาหกรรมทางการเกษตรมากกว่า ห้าพัน โรงงาน กระจายทั่วประเทศ โดยเทคโนโลยีการบำบัดน้ำเสียแบบไร้ออกซิเจน หรือแบบไร้อากาศได้รับความสนใจเพิ่มมากขึ้นนะครับ ได้แก่โรงงานอุตสาหกรรมอาหาร โรงงานน้ำตาล โรงงานแป้งมันสำปะหลัง โรงงานสกัดน้ำมันปาล์ม โรงฆ่าสัตว์ เป็นต้นนะครับ ระบบแก๊สชีวภาพจากขยะมูลฝอย การกำจัดขยะชุมชนในพื้นที่ต่างๆ ส่วนใหญ่นิยมใช้วิธีการฝังกลบนะครับ ซึ่งที่ถูกต้องควรจะเป็นการฝังกลบอย่างถูกหลักสุขาภิบาลนะครับ โดยสามารถผลิตแก๊สจากหลุมขยะนะครับ หรือ landfill gas นะครับ เป็นผลพลอยได้ได้ด้วยนะครับ แต่เทคโนโลยีการผลิตแก๊สจากหลุมขยะในเมืองไทย ในปัจจุบันยังคงประสบปัญหาด้านคุณภาพและปริมาณของแก๊สซึ่งไม่คงที่นะครับ ระบบแก๊สชีวภาพจากฟาร์มเลี้ยงสัตว์นะครับสำหรับประเทศไทย ฟาร์มเลี้ยงสัตว์ที่มีการใช้เทคโนโลยีระบบแก๊สชีวภาพมากที่สุด คือฟาร์มเลี้ยงสุกรนะครับ หรือโดยแบ่งฟาร์มสุกรออกเป็น สาม กลุ่มดังนี้นะครับ หนึ่ง ฟาร์มขนาดใหญ่ครับ หรือฟาร์มเลี้ยงสุกรประเภทก เทียบเท่าจำนวนสุกรขุนมากกว่า ห้าพัน ตัว หรือมากกว่า หกร้อย หน่วยปศุสัตว์นะครับ ซึ่ง หนึ่ง หน่วยปศุสัตว์เท่ากับ ห้าร้อย กิโลกรัมนะครับ เทคโนโลยีระบบแก๊สชีวภาพที่ใช้ได้แก่ ยู เอ เอส บี เอช เอส เอส ยู เอ เอส บี และ Cover Lagoon นะครับ สอง ฟาร์มขนาดกลางครับ หรือฟาร์มเลี้ยงสุกรประเภทขอ เทียบเท่าจำนวนสุกรขุนตั้งแต่ ห้าร้อย ถึง ห้าพัน ตัว หรือ หกสิบ ถึง หกร้อย หน่วยปศุสัตว์นะครับ เทคโนโลยีระบบแก๊สชีวภาพที่ใช้ได้แก่ ยู เอ เอส บี เอ็ม ซี ยู เอ เอส บี หนึ่ง และ Cover Lagoon นะครับ สาม ฟาร์มขนาดเล็กนะครับ ฟาร์มเลี้ยงสุกรประเภทคอ เทียบเท่าจำนวนสุกรขุน ห้าสิบถึงห้าร้อย ตัวนะครับ หรือ หกถึงหกสิบ หน่วยปศุสัตว์นะครับ เทคโนโลยีระบบแก๊สชีวภาพที่ใช้ได้แก่ Fixed Dome และ Cover Lagoon นะครับ สำหรับเทคโนโลยีที่ใช้ในการผลิตแก๊สชีวภาพนะครับ เป็นเทคโนโลยีบำบัดน้ำเสียโดยไม่ใช้อากาศประกอบด้วย สาม ขั้นตอนดังนี้นะครับ เริ่มต้นจากสารอินทรีย์โมเลกุลขนาดใหญ่นะครับ ผ่านขั้นตอนที่หนึ่ง คือไฮโดรไลซิสนะครับ ออกมาเป็นสารอินทรีย์แตกตัวเป็นโมเลกุลขนาดเล็กนะครับ จากนั้นผ่านขั้นตอนที่สาม เอซิโดเจเนซิสนะครับ เกิดเป็นกรดอินทรีย์นะครับ ขั้นตอนที่สาม ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เมทา โนเจเนซิสนะครับ เกิดเป็นก๊าซชีวภาพนะครับ ซึ่งเมทาโนเจเนซิสเป็นกระบวนการที่ย่อยจากแบคทีเรียเมทาโนเจนนะครับ ซึ่งเป็นตัวแปรสำคัญที่จะทำให้เกิดแก๊สชีวภาพนะครับ ระบบผลิตแก๊สชีวภาพกับน้ำเสียนะครับ ช่วงแรกมีวัตถุประสงค์ เพื่อลดค่าใช้จ่ายการบำบัด โดยแก๊สชีวภาพที่เกิดขึ้นจะถูกปล่อย ทิ้งสู่บรรยากาศนะครับ ปัจจุบันมีโรงงานใหญ่ ๆ ที่มีปริมาณน้ำเสียมากๆนะครับ ได้นำเอาเทคโนโลยีแก๊สชีวภาพมาใช้นะครับ แก๊สชีวภาพกับพลังงานทดแทนนะครับ การนำแก๊สชีวภาพไปใช้เป็นแหล่งเชื้อเพลิง เพื่อผลิตพลังงานความร้อน หรือ การใช้รูปของความร้อนโดยตรงนะครับ สอง การใช้แก๊สชีวภาพในการผลิตพลังงานกลหรือไฟฟ้านะครับ เครื่องยนต์ดีเซลดัดแปลงให้ใช้แก๊สชีวภาพร่วมกับน้ำมันดีเซลนะครับ สอง เครื่องยนต์ดีเซลดัดแปลงให้สามารถใช้กับแก๊สชีวภาพได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งต้องนำเข้านะครับ สาม เครื่องยนต์เบนซินดัดแปลงให้สามารถใช้แก๊สชีวภาพได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่ เครื่องยนต์ที่ใช้แก๊สโดยเฉพาะนะครับ เครื่องนำเข้าจากต่างประเทศนะครับ มอเตอร์เหนี่ยวนำหรือ Induction Motor ในการผลิตพลังงานไฟฟ้าส่งออกทางสาย สายส่งไฟฟ้าหลักเพื่อใช้สำหรับกิจกรรมการเลี้ยงสัตว์ภายในฟาร์ม หรือใช้เป็นเครื่องยนต์ต้นกำลังแทนเครื่องต้นกำลังเดิมของฟาร์มนะครับ การผลิตพลังงานร่วมนะครับ เป็นการนำเอาการผลิตทั้งสองแบบมารวมกัน เป็นการนำ การผลิตทั้งสองแบบมารวมกันนะครับ เพื่อ ให้การนำความร้อน ที่ได้มามาใช้ให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ หรือไม่ให้พลังงานถูกปล่อยทิ้งไปเปล่าๆนะครับ โรงไฟฟ้าแก๊สชีวภาพนะครับ การผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแก๊สชีวภาพนะครับ การผลิตพลังงานไฟฟ้าด้วยระบบกังหันไอน้ำ วิธีนี้เป็นวิธีที่ใช้กันทั่วไปโดยระบบกังหันไอน้ำแต่ละระบบ จะต่างกันตรงชนิดเชื้อเพลิงที่นำมาเผาให้ความร้อนแก่หม้อน้ำเท่านั้นนะครับ ระบบนี้เป็นการนำแก๊สชีวภาพมาเผาเพื่อต้มน้ำ ในหม้อน้ำโดยตรงนะครับ ให้กลายเป็นไอน้ำ จากนั้นใช้ไอน้ำ ไปหมุนกังหันไอน้ำที่ต่อกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าอีกทอดหนึ่งนะครับ อุปกรณ์หลักประกอบด้วยเตาเผาแก๊สชีวภาพ หม้อน้ำ หรือบอยเลอร์นะครับ ระบบจ่ายน้ำและบำบัดน้ำ เครื่องควบแน่น คอนเดนเซอร์นะครับ หอหล่อเย็น cooling tower นะครับ กังหันไอน้ำ turbine นะครับ และเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ซึ่งประกอบด้วยอุปกรณ์สำคัญที่ซับซ้อนหลายชนิดนะครับ จุดเด่นของระบบ คุณภาพและความดันของแก๊สชีวภาพที่ใช้ไม่จำ ที่ใช้ไม่จำเป็นต้องสูงมากนักนะครับ สิ่งที่ต้องระวังก็คืออย่าให้การเผาแก๊สก่อความเสียหายแก่เตาเผา การจัดการกับแก๊สในระบบนี้ทำได้ง่ายนะครับสำหรับจุดด้อยของระบบ ระบบนี้มีความซับซ้อนมาก ค่าใช้จ่ายในการลงทุนสูงนะครับ การติดตั้งต้องใช้เวลานานและใช้พื้นที่มากนะครับ การเคลื่อนย้ายระบบทำได้ลำบาก ปริมาณน้ำที่ใช้สูง ใช้แรงงานในการจัดการมาก และประสิทธิภาพของระบบต่ำอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สอง การผลิตพลังงานไฟฟ้าด้วยระบบกังหันแก๊สเดินคู่กับระบบกังหันไอน้ำนะครับ วิธีนี้น่าจะมีประสิทธิภาพดีที่สุดนะครับ หลักการทำงานก็คือใช้ระบบกังหันแก๊ส ชนิดเดียวกับที่ใช้ในเครื่องบินไอพ่นนะครับ โดยอัดอากาศผ่านเครื่องอัดความดันสูงนะครับ แล้วนำอากาศความดันสูงที่ที่ได้มาเผาร่วมกับแก๊สชีวภาพในห้องเผาไหม้เผาไหม้นะครับ ซึ่งทำให้แก๊สที่เผาไหม้ แล้วเกิดการขยายตัวทันทีกลายเป็นพลังงานไปหมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับ เนื่องจากแก๊สเสีย แก๊สผสมที่ปล่อยทิ้งนะครับ ที่อุณหภูมิสูงถึง สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส ดังนั้นจึงสามารถนำไปให้ความร้อนแก่หม้อน้ำเพื่อไปหมุนกังหันไอน้ำที่ใช้ขับเคลื่อน เครื่องกำเนิดไฟฟ้าได้อีกทอดหนึ่งนะครับ ระบบนี้ ให้ประสิทธิภาพโดยรวมประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จุดเด่นของระบบ การทำงานของระบบมีความแน่นอนเชื่อถือได้นะครับ เมื่อพิจารณาถึงคุณคุณภาพของแก๊สชีวภาพ แม้จะมีกำมะถันและสิ่งอื่นเจือปนอยู่บ้างก็ไม่เป็นปัญหา เนื่องจากระบบกังหันแก๊สมีประสิทธิภาพสูงนะครับ แต่ขนาดไม่ใหญ่ สะดวกต่อการเคลื่อนย้าย ดังนั้นจึงเหมาะกับโครงการแก๊สชีวภาพ ที่ไม่มีความแน่นอนในเรื่องวัตถุดิบที่นำมาทำเชื้อเพลิงนะครับ ทั้งนี้ยังไม่รวมส่วนของระบบกังหันไอน้ำที่ใช้แก๊สเสียจากระบบกังหันแก๊สเป็นแหล่งความร้อนนะครับ จุดด้อยของระบบนะครับ ใช้พลังงานสูงในกระบวนการผลิตไฟฟ้า โดยเฉพาะระบบกังหันแก๊ส ซึ่งแม้จะมีประสิทธิภาพสูง แต่ก็ต้องการพลังงานสูงเช่นกันนะครับ ในการอัดแก๊สผสมจำนวนมาก ทำให้พลังงานไฟฟ้าที่ได้ลดลงถึง สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อรวมกับพลังงานไฟฟ้าจากระบบกังหันไอน้ำ ส่งผลให้ประสิทธิภาพต่ำลง สิบถึงสิบ